แล้วก็หยิบชิ้นหลังขึ้นมา อันนี้ชิ้นหลังเนี่ยข้างล่างเขาจะมีกระเป๋าเจาะเนาะมาดูวิธีการเจาะกระเป๋านะคะ เราจะเห็นว่า เราได้ จุดเอาไว้นะคะเดี๋ยวดูข้างในสิเห็นไหม นี่ ตรงนี้คือกระเป๋านะคะของเราที่เรามาร์กเอาไว้นะคะ เราก็เอา ไอ้ไม้บรรทัดนี่นะคะ มาขีด แนวเส้นมันนะข้างในนะคะ กว้างประมาณสัก1 เซนจะเห็นว่าปลายเกล็ดจะหายไปนะคะ อันนี้เท่ากับว่าเราก็จะได้แนวกระเป๋า จากนั้นนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เรามาขีดที่ผ้าเคมีผ้าแก้วอันนี้ที่เรารีดกาวมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราขีดความยาวความกว้างให้เท่ากับช่องนี้เลยนะคะ แล้วก็จะวัดเอาข้างบนเล็กนะคะเอาข้างบนเล็กข้างล่างใหญ่นะคะ จากนั้นเราก็วัดเนาะให้เท่ากัน อันนี้ก็สมมุติอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ขนาดจริงๆก็เป็นไปตาม อันนี้คือ เราก็ตีให้มันเท่ากันนะคะ ประมาณ1 เซนเนาะ อันนี้เราก็ตีให้มันเหมือนกันนะคะ เราจะได้ ไอตัวกระเป๋าไอตัวนี้คือตัวที่เราจะทำเป็นลิ้นกระเป๋านะคะแล้วตัวนี้คือตัวกางเกงนะคะทีนี้เราจะทำการเจาะแบบไม่ให้เห็นตะเข็บนะคะเราจะทำการเจาะปิดตะเข็บ ก็ให้เราคว่ำผ้านี้นะคะ คว่ำกางเกงอันนี้นะคว่ำขึ้นมานะคะคว่ำขึ้นมาแบบนี้นะเอาด้านถูกขึ้นนะคะแล้วเอาด้านนี้นะคะเอาด้านถูกกับด้านถูกอันนี้ประกบลงไปแบบนี้นะคะ เราจะทำการเจาะกระเป๋านะคะ เรา ข้างนอก ด้านล่างด้านนี้ที่เราขีดเอาไว้กับไอ้ตรงที่เราขีดช่องเนี้ยคือตรงกันนะคะจากนั้นก่อนที่เราจะเย็บ นะคะก่อนที่เราจะเย็บให้เรานำผ้าถุงกระเป๋ามาวาง นะคะ ไหนผ้าถุงกระเป๋าอันนี้ผ้าถุงกระเป๋านะคะก็ตัดความกว้างของถุงกระเป๋าเนี่ยให้กว้างกับตัวกระเป๋าออกไปสักข้างละประมาณ2 เซนนะคะ คือความใหญ่ของกระเป๋าเนี่ยกว้างจากตัวกระเป๋าที่เราขีดเอาไว้ตรงนี้นะคะให้ออกไปข้างละ2 เซนนะคะ จากนั้นให้จับ ให้ข้างบนมันสุดตะเข็บแบบนี้นะคะเนี่ยนะคะวางเอาด้านผิดกับด้านผิดเข้าไปหากันแบบนี้นะคะวางลงไปแบบนี้นะคะอันนี้คือถุงกระเป๋านะคะ วางยาวลงไปแบบนี้เลยนะคะ วางแบบนี้นะจากนั้นนะคะเมื่อเราวางไปอย่างนี้แล้วนะคะเราก็ดูว่า ความห่างจาก ตะเข็บริมเนี่ยมันออกไป เหนือที่เราตำแหน่งรูกระเป๋าที่เราขีดเอาไว้หรือเปล่านะคะให้มันเลยออกไปนะคะข้างละประมาณ2เซนอย่างน้อยนะคะ2เซนนะคะจากนั้นนะคะเมื่อเราขีดได้อย่างนี้แล้วตรงนี้เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะเราก็พลิกกลับมาเย็บฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าฝั่งเมื่อกี้เนี่ยเราวางลงไปแล้วเรามองไม่เห็น ย้อนกลับมานิดนึงนะคะ เราจะไม่ย้ำนะคะไผ่จะไม่ย้ำมันจะใช้วิธีย้อนเย็บย้อนกลับเข้ามา มันจะแน่นกว่าย้ำ นี่นะ เห็นว่ามันเกิดช่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาเห็นไหมคะ นี่ นะคะจากนั้นก็ให้เราคลิป เมื่อคลิปอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยพลิกผ้าเนี้ยเข้าไปเลยนะคะพลิกผ้านี่ค่ะพลิกเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะกลายเป็นรู เห็นไหมกลายเป็นรูแล้วอ่ะแล้วก็พลิกกลับเข้ามา จะเห็นว่า มันจะปิดตะเข็บเรียบร้อยนะคะตะเข็บจะเข้าไปอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เมื่อเราเปิดตรงนี้เราจะไม่เห็นตะเข็บละเห็นไหมตะเข็บมันเข้าไปอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะอันนี้เป็นการเจาะแบบที่เราจะ ปิดตะเข็บหมดเลยนะคะ จากนั้นเนาะเมื่อเราทำกลับมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะถ้าเราคลิป ดี ไอ้ที่เราออกมาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมไม่ยุ้มนะคะ จากนั้นเนาะเราก็เอามือกรีดหรือว่าไม่ถนัดก็รีดนะคะแต่พอจะใช้มือกรีดนะเพราะว่า ผ้ามันกรีดได้นะคะแล้วเราก็พับอันนี้ลืมไป อย่างนี้นะคะพับปึ๊บลงมานะคะ พอพับลงมาเราก็ นะคะให้มันอยู่ตรงปากตรงสี่เหลี่ยมนะคะจากนั้นเราพลิกดูนะ พลิกดูว่าเท่ากันไหมนะคะ มันจะใหญ่ประมาณ1เซนนะคะเราก็ ค่ะเมื่อเราได้เช่นนี้ดีแล้วนะคะเมื่อเราได้ ลิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะก็เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ยกอันนี้ขึ้นนะคะ ยกอันนี้ขึ้นนะเห็นไหมคะยกอันนี้ขึ้น นี่นะคะจากนั้นเราก็ ตก เย็บ กดเย็บข้างในนะคะ เราจะไม่โชว์ข้างนอกนะคะ ตกร่องข้างในนะคะ ทีนี้ก็เท่ากับว่าเราปิดตะเข็บเลยนะ เราจะได้ลิ้นกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว นะคะ เราจะได้ลิ้นกระเป๋าเรียบร้อยนะจากนั้นนะคะแล้วก็พลิกมาดู ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้เห็นไหมมันลอยๆอยู่เราก็ไปโพ้งริมซะให้เรียบร้อยหรือเราจะพับอย่างนี้ก็ได้นะคะ พับไปอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เย็บติดไปกับตัวถุงกระเป๋าเลย ค่ะ ถ้ากลัวหนาก็ไปโพ้งนะคะ เพราะตรงนี้มันมีผ้าแก้วนะคะมันอาจจะหนา นี่ เห็นไหมคะอันนี้ก็เข้ากับว่าเราทำเจาะกระเป๋าเรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง นะคะแค่นี้เองทีนี้ถ้า ผ้าถุงกระเป๋าของเราเนี่ยเป็นผ้าอย่างอื่นนะคะสมมุติเป็นผ้าซับในหรือว่าผ้ากระเป๋าคนละสี ช่วงที่เราจะพับขึ้นไปนี่นะคะที่เราจะพับขึ้นไปเป็นถุงกระเป๋านี่นะไอ้ช่วงเนี้ย มันจะเป็นช่วงที่จะมองเห็นใช่ไหมคะความลึกของกระเป๋าก็สัก6นิ้วจากปากกระเป๋าเนาะลงมาเนี่ยนะคะจากปากกระเป๋าจนถึงเนี่ยตรงเนี้ย6นิ้วนะคะเราก็ดูนะคะแล้วก็พลิกขึ้นไปแบบนี้นะคะ พอเราพลิกขึ้นไปเนี่ยนะคะ เนี่ย ถ้าผ้ามันเป็นคนละอย่างเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะมองเห็น นะคะไอ้ตรงเนี้ยมันจะมองเห็นเป็นผ้าสีอื่นเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะพลิกกลับลงมานะอาจจะพลิกกลับลงมาช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะต้องหาผ้าจริงๆของตัวกางเกงเนี่ยมาแปะเป็นสี่เหลี่ยมไว้ตรงนี้ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ผ้าของตัวมันนะคะเราใช้ผ้าสีอื่นนะคะเราก็หาผ้าตัวมันเนี่ยแปะปิดตรงนี้นะคะเข้าใจนะคะ หาผ้าของตัวมันนะคะ แปะปิดตรงนี้ ขึ้นไปยาวเลยก็ได้ค่ะแปะจากตรงนี้นะคะแล้วก็ขึ้นไปจนสุดเลยนะคะ ทีนี้เวลาเราพลิกอันนี้ลงไป นะคะเวลาช่วงนี้เปิดเนี่ยมันก็จะได้เห็นผ้าสีเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าเราใช้ผ้าคนละสีเนี่ยเราต้องแปะเอาผ้าตัวมันแปะตรงรูนี้ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเวลาเราเปิด รูกระเป๋าตรงเนี้ยมันจะมองเห็นผ้าคนละสีนะคะ จากนั้นนะเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราก็เปิดเย็บนะคะ เราก็เปิดเย็บถ้าจะให้ดีนะคะส่วนมากนะไผ่ก็จะเย็บข้างบนก่อนนะคะ ไผ่จะเย็บข้างบนก่อน แบบนี้นะคะ ระวังเย็บติดปากกระเป๋านะคะแล้วก็ระวังนิดนึง เวลาเราเย็บตรงนี้นะคะระวังมันจะกินปากกระเป๋า ก็ระวังนิดนึงนะคะ เนี่ยบางทีเราจะเย็บกินปากกระเป๋าอันนี้ติด เราก็ระวังนิดนึงเราเย็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคะเราก็มาเย็บตัดหัวมันแบบนี้นะคะเย็บตัดหัวมัน สองข้างเลย เย็บตัด เพื่อล็อกนะคะ เราจะได้แล้วนะคะ เราก็จะมีถุงกระเป๋าเรียบร้อย เห็นไหมคะ จากนั้นก็เห็นไหมอันนี้เราก็ เป็นกระเป๋าเจาะได้แล้ว นะคะตรงนี้เราก็ล็อกเรียบร้อยจากนั้นเมื่อเราล็อกเรียบร้อยปั๊บนะคะ จากนั้นเมื่อเราล็อกเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดแล้วก็เย็บถุงกระเป๋าให้มันเป็นถุงซะนะคะ จากนั้นเราก็เจียนซะให้เรียบร้อยแล้วก็ไปโพ้งตะเข็บ นะคะ เราจะได้ถุงกระเป๋า เรียบร้อยค่ะนะคะเราได้ถุงกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะกระเป๋าหลัง จากนั้นนะคะเราก็ ตัดตรงนี้ให้เท่ากันเนาะ เย็บ ถุงกระเป๋าอันนี้นะคะติดไปกับขอบได้เลยนะคะ ขอย้ำว่า ก่อนที่เราจะเย็บตรงนี้ ถุงกระเป๋าตรงนี้ให้ติดลงไปให้เราไปโพ้งตัวกระเป๋าอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะโพ้งไม่ได้นะคะ